สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่เป็นความรักราศีมิถุนนะคะ ประจำเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบ วันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะคะ เดี๋ยวแอดมินดูแล channel แทนผู้อ่าน จะแนบให้ใต้คลิปด้านล่าง พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram Facebook ข้อความความรักรายวันผู้อ่านจะพยายามเข้าไปอย่างต่อเนื่องนะ ส่วน Instagram สำหรับท่านใดที่สนใจจะเสริมพลังงานด้วยหินมงคลหรือวัตถุมงคลกดติดตามได้เลยนะ ผู้อ่านไม่ได้จัดทำเป็นการค้าก็จะมีให้แต่เฉพาะในนั้น แล้วก็ไม่ได้โปรโมทด้วยล่ะนะสำหรับทุกท่านใน channel เราที่สนใจนะคะ บางชิ้นก็อาจจะมีจำกัดด้วยนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยความรักราศีมิถุนนะคะ ประจำเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบ เรามาดูโดยรวมในทุกๆประเด็นไปพร้อมๆกันเลยนะ คู่ที่เป็นประเด็นโสดไม่ชัดเจนคนมีคู่ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมนะ เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้นะ Time Frame คลาดเคลื่อน รับชมควบคู่ได้เลยทั้งแบบดั้งเดิมที่คุณเคยรับชม แล้วก็ตามวันที่ของ Channel เรารับชมเพื่อเป็น guideline ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe Like แชร์ และกระดิ่งค่ะ ขอทราบความรักราศีมิถุน ขอดู Main Energy ของคุณค่ะ ราศีมิถุน Main Energy เป็น Six of Pentacles Offer นะ คุณจะรับการ Offer ในเรื่องราวของความรักคู่ที่เป็นประเด็น The Tower คนโสดเป็นยังไง เรามาดู Main Energy กัน โอเคค่ะ Four of Pentacles สถานะไม่ชัดเจน ดูหน่อยนะ ว้าว สถานะไม่ชัดเจนเป็น Ten of Pentacles ค่ะ ขออีกหนึ่งใบสำหรับคนมีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็นนะ เรามาอัปเดตกันหน่อย เป็น Emperor อู้ความรักมั่นคงดีทีเดียวเนาะ เดี๋ยวปรับแสงนิดนึง แอดมินบอกว่าอยู่แสงมืดใช่ไหม บางครั้งเราก็เอาใจลำบาก <laughs> กับแสง เป็นเรื่องที่คุณควบคุม โอเค Four of Swords Twin Flame Soulmate น่าสนใจทีเดียวค่ะ เอาละ Romance Angel เนี่ยจะบอกอะไรคุณนะ เดี๋ยวมาดูกัน Archangel จะตอบคำถามอะไรในใจคุณบ้างค่ะ ขอคำแนะนำจาก Unicorn Oracle และอีกหนึ่งใบนะคะจาก Master Unicorn Master Unicorn แหละผู้อ่านก็ติดสำเนียง อังกฤษไทยเนาะ <laughs> เอาละค่ะ เรามาอัปเดตกันหน่อยไหนดูซิอู้ ว้าว New Love Twin Flame Soulmate จะยังไงดีกรี๊ดล่วงหน้าได้เนาะยังไงมีข่าวดีเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนราศีมิถุนในช่วงช่วงของเดือนธันวาคมนี้นะคะ A new person have toward you romantic feeling ค่ะ จะมีสิ่งใหม่ๆดีๆเกิดขึ้น หรือความสัมพันธ์อาจจะพัฒนาเป็นไปในทิศทางใหม่ที่ดีมากยิ่งขึ้นก็เป็นไปได้นะ และ นะคะ in the near future ซึ่งจะเป็นเรื่องราวเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเวลาอันใกล้นี้ซะด้วยโอ้นะ You will know in the morning คุณอาจจะได้รับข่าวดีในเช้าของวันใหม่ ในวันที่ time frame เหมาะสม อาจจะเป็นพรุ่งนี้เช้า อีกอาทิตย์หนึ่งตอนเช้าหรือยังไงก็ตามแต่ แต่ที่ผมบอกว่าเมื่อคุณตื่นลืมตาตื่นขึ้นมานะคะ เรื่องราวอะไรต่างๆที่เคยทำให้คุณนะคะไม่สบายใจมันจบสิ้นลงแล้ว และคุณกำลังจะได้รับข่าวดี สิ่งสำคัญคือขอให้คุณรีแลกซ์และคิดถึงตั้งคำถามให้กับตัวคุณเองว่าวันนี้จะมีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นกับฉันบ้างนะ และคุณก็จะได้รับข่าวดีจ้า เอาละ Energy นะคะ Master Unicorn ออกมาบอกว่าถึงคราวของคุณบ้างแล้วนะคะ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ การออกไปหาสิ่งใหม่ๆ อาจจะทำให้คุณได้พบเจอแสงสว่าง บางท่านอาจจะจมอยู่ในความมืดนานแล้ว อาจจะค่อยๆเห็นหนทางเปลี่ยนแปลงในชีวิต หนทางใหม่ๆที่ดี ที่จะทำให้คุณมีความสุขในชีวิตของคุณนะคะ ในแต่ละวัน แต่จริงๆผู้อ่านไม่อยากให้รอความสุขเข้ามานะคะ ให้ไขว่คว้าเก็บเกี่ยวความสุขในปัจจุบันเนี้ยสิ่งละอันพละน้อย เช่น วันนี้เราได้เจอกันเนาะ เหมือนเราได้คุยกัน หรือว่าเอออยากกินทานอาหารมื้อโปรดอะไรสักมื้อหนึ่งก็ลองจัดให้ตัวเองดูสักครั้งหนึ่งนะคะ อะไรก็ได้เล็กๆน้อยๆ แล้วก็จงขอบคุณสิ่งเหล่านั้นแม้ว่าจะเล็กน้อย เพราะมันจะทำให้คุณรู้สึกมีความสุขมากๆเวลาที่คุณขอบคุณตัวคุณเองและคนรอบข้าง เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากคู่ที่เป็นประเด็นนะมาอัปเดตกันหน่อย คู่ที่เป็นประเด็น Main Energy คุณเป็น Six of Pentacles และ The Tower จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเร็วๆนี้ ความสัมพันธ์อาจมีเกณฑ์การพัฒนาเป็นไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ คู่ของคุณอาจจะหันกลับมาใส่ใจคุณ กลับมาพูดจาถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมากขึ้น ในความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ถ้ามีความไม่ลงตัวเกิดขึ้น เช่นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งให้มากกว่ากัน ตัวคุณให้มากกว่าเขาให้มากกว่า จะมีเกณฑ์การปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้น The Tower หมายความว่าทุบตึกทิ้ง หรือตึกมันพัง แล้วมีการสร้างทำกันใหม่นะ เพราะ energy มันคือการ rebuild นั่นเอง อย่าไปคิดว่า The Tower หมายถึงตกตึกตายนะ ไม่ใช่ ของทุกอย่างมีสองแง่สองมุมเสมอ และนี่คือสไตล์การอ่านของผู้อ่าน และมันคือความจริงใน energy ของ Tarot Card แต่ดั้งเดิม นะจ๊ะ เอาล่ะ ทีนี้คุณอาจจะเชื่อมโยงกับชาวธาตุดินด้วยก็เป็นไปได้นะ คนที่เป็นประเด็นด้วย เดี๋ยวเรามาขยายความกันเลยค่ะ ขอดู energy ตัวคุณตัวเขาและภาพรวมทั้งหมดเลย อ่าแล้ว energy ตัวคุณเป็น Page of Swords คุณรอดูสถานการณ์ รอดูท่าที เรียกว่าอยู่ในฐานที่มั่นสวยๆ หล่อๆ กันทีเดียว เอาละขอดูใครคนนั้นหน่อย ใครคนนั้นของคุณเป็น Eight of Swords Clarify Eight of Swords ค่ะ โอเคค่ะ ความคิดถึงกำลังทำงานอย่างหนักหน่วงทีเดียวนะ เขาคิดถึงคุณแล้วก็อยากที่จะติดต่อสื่อสาร แต่อาจจะเป็นไปได้ว่าห้วงเวลานี้เขาอาจจะรู้สึกว่าไม่ใช่ห้วงเวลาอันเหมาะสม คือห้วงเวลาก่อนหน้านี้นะ แต่ในเดือนธันวาคมเขาอาจจะพร้อมเนาะ คุณหยุดรอดูสถานการณ์ หรือบางทีคุณอาจจะไม่ได้คุยกับคนคนนี้แล้วก็ได้นะ อาจจะบล็อก แต่ว่าคุณอาจจะรู้ข่าวข่าวเกี่ยวกับตัวเขา หรืออาจจะสับกันได้ คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุลมและธาตุดินอยู่ในห้วงเวลานี้ คุณยังไม่ได้ take action อะไร แล้วก็คุณยังไม่ได้คิดที่จะเริ่มต้นใหม่อะไรในความสัมพันธ์กับคนใหม่หรืออะไรนะ เพราะว่าบางทีมันอาจจะเพิ่งจบลงหรือจบลงผ่านมาเกือบหกเดือนนะ เป็นประมาณนี้ คุณก็แค่รอดูสถานการณ์ว่ามันจะเป็นไปยังไง แล้วก็โฟกัสไปที่ตัวคุณในเรื่องงานเรื่องเงินของคุณ ในช่วงเวลานี้บางท่านอาจจะใช้เวลาว่างๆไปทำบุญบ้างก็ได้นะ ไหนขอดู future หน่อย Future ออกมาบอกว่าเป็น Queen of Swords สถานการณ์อาจจะยังนิ่งๆ ทรงๆ ตัวอยู่ และใช่เขาอาจจะทำการ take action ติดต่อสื่อสารกลับมา แต่คุณจะรอดูท่าที ทีนี้มีความเป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ถ้ามีเกณฑ์การพัฒนาอาจจะประมาณ หก เดือนขึ้นไปอาจจะช้า ซึ่งผู้อ่านมองดูว่า Queen of Swords เธอออกมาบอกว่ามันอาจจะช้าเกินไปสำหรับคนคนนี้ที่จะกลับเข้ามา แต่ Energy ออกมาบอกว่าเขาจะติดต่อสื่อสารมาแน่ แต่มันอาจจะช้าเกินไปหรือเปล่า เพราะ New Love ขึ้นในเวลาอันใกล้นั่นหมายความว่าในเร็วนี้คุณอาจจะได้พบเจอรักครั้งใหม่แบบไม่ทันได้ตั้งตัว แล้วก็เป็นรักที่ซีเรียสในความสัมพันธ์ เหมือนกับเป็นเส้นทางใหม่แสงสว่างส่องมานะคะนำทางคุณให้ได้พบเจอนะคะกับ soulmate ของคุณต้องบอกว่าแบบนั้น เนาะหรือคนนี้มี energy ของ soulmate การกลับเข้ามาของเขาอาจจะเข้ามาเป็นไปในลักษณะที่เป็น new love นะเป็นคนใหม่ เป็นคนที่ดี เป็นคนที่ตั้งใจจริงที่จะมีคุณไว้ในชีวิต ซึ่งคุณเป็น Queen of Swords คุณฉลาด คุณจะ ดูสถานการณ์โดยรวมอย่างรอบคอบ แล้วคุณจะตัดสินใจเลือกหนทางที่ดีให้กับตัวคุณเองนะ ดังนั้นมองดูโดยรวม energy มันเป็นลักษณะที่ว่า คุณจะรอดูว่าคนคนนี้กลับมาแล้วจะดีขึ้นไหม ถ้าไม่ดีขึ้น New Love เข้ามาแน่ๆ เท่าที่ผู้อ่านมองดูนะ เข้ามาค่อนข้างรวดเร็วด้วย เพราะ energy new นะ จากฝั่งเขาเขาเองก็อยากที่จะเริ่มต้นใหม่ อยากที่จะโฟกัสและ offer love ให้คุณมากยิ่งขึ้นด้วย ดังนั้นคุณสามารถที่จะดูนะคะ พิจารณาที่การกระทำของเขาก่อนตัดสินใจเลือกได้ เช่นเดียวกันนะ มันเป็นไปในทิศทางนี้ เพราะมันเป็น energy ของการตัดสินใจเลือกเหมือนกัน เอาละมาถึง คนโสดบ้าง คนโสดเป็นยังไงเนาะ Six of Pentacles และ Four of Pentacles คนโสดจริงๆมีคนเข้ามาพูดคุยด้วยอาจจะเป็นชาวธาตุดินเนาะ แต่เหมือนคุณยังไม่ได้อยู่ในช่วงของการตัดสินใจเลือกเท่าไหร่เนาะ คุณก็แค่รอๆดูๆ บางท่านมีคนคุยแล้ว แต่อยู่ในห่วงของเวลาที่ค่อยๆพูดค่อยๆคุย ค่อยๆสานสัมพันธ์ คือไม่ได้มี energy ของการเร่งรีบสักเท่าไหร่ บางท่านถ้าไม่ได้เจอมองดูก็น่าจะอีกสักประมาณสี่เดือนนะ ถึงจะได้เจอนะ สี่เดือนบวกลบแล้วกันนะนะ เอาล่ะ Four of Pentacles อยากจะบอกอะไรคุณคนโสด โอเค มีเกณฑ์ได้พบรักครั้งใหม่แน่ๆนะ Page of Cups ขึ้นมันคือการเริ่มต้น แล้วก็คือ New Love และ New Love ออกมายืนยันด้วย พร้อมกับ King of of Rose บางท่านเจอแล้วพออ่านมองดู บางท่านอาจจะเป็น long distance บางท่านอาจจะพูดคุยกันอยู่ทางโซเชียลมีเดียในช่วงเวลานี้ ถามว่าความสัมพันธ์เป็นยังไง มันเป็นไปทิศทางที่ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆเรียนรู้ คนคนนี้เป็น new love แน่ๆ ถ้าใครยังไม่ได้เจอ in the near future ออกมาบอกว่าจะได้เจอในเร็วๆนี้นะ อาจจะเช้าตื่นขึ้นมามีใครทักแชททักไลน์มาทำให้ใจคุณหวั่นไหวก็เป็นไปได้ บางท่านถ้าเข้าเว็บเดทก็อาจจะเจอแบบรวดเร็วไม่ทันได้ตั้งตัว ตัดสินใจให้ดีดูให้แน่ว่าไม่ใช่สแกมเมอร์ ใช้เวลาเรียนรู้ต่อไปได้ เพราะคุณมีเกณฑ์จะได้พบเจอ soulmate ของคุณ ดูสิคะ Four of Rose และ Six of Cups ขึ้น Energy Soulmate นะ Soulmate Connection เยอะมากครั้งนี้สำหรับคุณคนโสดนะ อ่าแล้วขอดู Future หน่อย Future Queen of Pentacles คุณมีเกณฑ์จะได้พบเจอคนที่ถูกใจแน่ๆ ธาตุน้ำ ธาตุไฟ แล้วก็ธาตุดิน มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้พบเจอ soulmate ใช่ และมีเกณฑ์ว่าคุณจะได้พบเจอคนถูกใจนะคะ นับจากนี้ สี่ เดือนบวกลบขึ้นไป บางท่านถ้าได้มีเกณฑ์เจอใครบางคน คนคนนี้อาจจะเป็น soulmate ของคุณก็ได้ แต่ขอให้ใช้เวลาเรียนรู้กันนะคะ เอาล่ะ มาถึงสถานะไม่ชัดเจน Main Energy ของคุณเป็น Six of Pentacles และ Ten of Pentacles มองดูเหมือนเขาจะเริ่ม take action มีการ take action กันเกิดขึ้น แล้วก็เริ่มมองเห็นทิศทางสัญญาณที่ดีในความสัมพันธ์ด้วย เช่นเดียวกันนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวคุณตัวเขากันหน่อยว่าจะเป็นยังไงนะ ตัวคุณเป็นยังไงคะโอ้ Three of Cups ตัวคุณรู้สึกมีความสุขมากขึ้น การสื่อสารระหว่างคนคนนี้ดีขึ้นมากทีเดียว ตัวเขาล่ะคะ คุณรู้สึกดีกับคนคนนี้ด้วยนะ ดูสิคะ Eight of Rose ไม่ต้องปฏิเสธเลยนะ Offer Love สถานะไม่ชัดเจน ผู้อ่านมองดูคนคนนี้จริงๆ เขาก็มีความชัดเจนแต่แรก เพียงแต่ยังไม่ได้แสดงออกการกระทำชัดเจนหรือไม่ได้พูดเยอะ แต่นับจากนี้จะมีเกณฑ์การแสดงออกเปิดเผยความรู้สึกมากยิ่งขึ้น อาจจะขอคุณเป็นแฟนเปิดเผย บางท่านอาจจะเริ่มคุยกันเรื่องอนาคต อาจจะพัฒนาในลักษณะที่เป็นคู่รักกันนะคะ มีการเริ่มต้นความสัมพันธ์พูดคุยกันใหม่ในเร็วๆนี้ อาจจะเป็นเช้าวันรุ่งขึ้น คุณได้รับเท็กซ์มาว่าคุณผมทนไม่ไหวแล้วนะ ผมรู้สึกอยากมีคนไว้ในชีวิตเป็นแฟนกันเถอะอะไรประมาณนี้ คุณผู้ชายก็อาจจะสลับกันได้ คุณ คนที่คุณตามจีบอยู่อาจจะแสดงออกมากขึ้นว่าเขาชอบคุณแล้วนะ อยากให้คุณเร่งเกมนะ อะไรประมาณนี้เอาละ future ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไง โอ้ The Emperor ความสัมพันธ์มีความชัดเจน มั่นคง แล้วบอกเลยว่า Emperor หมายถึงมันจะมองเห็นอนาคต มันมีรากฐานความรักที่มั่นคงเกิดขึ้น ระหว่างคุณกับเขานั่นเองนะ ดีใจด้วยจริงๆ เพราะ energy ของคนคนนี้ค่อนข้างจะเป็น soulmate ด้วยเช่นเดียวกันนะ บางท่านคุยกันมานานแล้ว แล้วก็กลับมาคุยกันอีก อาจจะดีกว่าเดิม กลายเป็นคู่รักที่ดีด้วยก็เป็นไปได้ ถ้าใครดูแล้วไม่ได้เป็นดังนี้ คุณไปดูที่คนโสดได้เลยเนาะ แปลว่าเขา move on จากความสัมพันธ์ เอาล่ะ ทีนี้มาถึงสุดท้ายแล้ว คนมีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็น Six of Pentacles เดือนธันวาคม คุณอาจจะได้ข่าวดี อาจจะได้รับของขวัญ ของฝาก ของแทนใจที่มีค่านะ อาจจะได้เช็คของขวัญ ถ้าเป็นคุณผู้หญิง คุณผู้ชาย คุณอาจจะเปย์คู่คุณหนักหน่อย ช่วงเดือนธันวาคม เพราะรู้สึกดีมากๆ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ The Emperor นะคะคุณแต่ทั้งคู่อาจจะเป็น long distance ใช่ แต่ความรักมั่นคงมาก คุณคนนี้ energy อบอุ่นสูง แล้วความรักของคุณอยู่ในห้วงเวลาของความรักที่มีความอบอุ่น เข้าอกเข้าใจนะ และอาจพัฒนาไปถึงการสร้างอนาคต การมั่นหมาย การแต่งงานทีเดียวนะ เพราะ energy ของ Four of Wands มันคือการแต่งงานมั่นหมายด้วยเช่นเดียวกันนะคะ The Tower อาจจะรับข่าวดีแบบไม่ทันได้คาดฝันเร็วๆนี้นะ อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงสถานะ เปลี่ยนแปลงที่อยู่เร็วๆนี้นะคะ ตัวคุณอาจจะต้องเตรียมตั้งรับตรงจุดนี้ไว้ด้วยนะ ถ้าเป็น long distance ก็อาจจะเริ่มพูดคุยกันถึงปีหน้าว่าใครจะย้ายมาอยู่กับใครเนาะ วีซ่าการเดินทางเนี่ยสิ่งสำคัญ The Sun เกิดขึ้นนะคะ เป็นชาวต่างถิ่นต่างแดนสูงทีเดียวนะ หรือบางท่านอยู่ไกลกัน อาจจะมีเกณฑ์การพูดคุยวางแผนการมีบุตรด้วยก็เป็นไปได้นะ อาจจะมีเกณฑ์การตัดสินใจใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันก่อนแต่งงานแบบนี้ก็เป็นไปได้หรือแต่งงานแล้วอยากจะมีบุตรเลย จะมีเกณฑ์การวางแผนเรื่องแต่งงาน มีบุตร เรื่องย้ายถิ่นฐานอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นนะ อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าตายแล้วฉันจะต้องเตรียมตัวเร็วขึ้นกว่าเดิมเหรอเนี่ยอะไรประมาณนี้เป็นข่าวดีนะคะ เป็นข่าวดีข่าวใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเอง เอาละ Ten of Cups ค่อนข้างแน่ชัดว่าคุณอาจจะต้องถูกขอมั่นขอแต่งแน่ๆล่ะนะ คู่ของคุณเขาก็รักคุณมากก็คงจะทนไม่ไหวแล้วนะเท่าที่มองดูคนทั้งคู่อาจจะมีแผนการมาก่อนหน้านี้ แผนการจะสำเร็จสมหวัง มีเกณฑ์การเริ่มต้นชีวิตใหม่เกิดขึ้น in the near future ในอนาคตอันใกล้นี้ อาจจะเป็นเช้าวันพรุ่งนี้ หรือเช้าวันต่อๆไป ตรงไหนไม่รู้แหละ เขาจะต้องมีการพูดคุยกันเรื่องแต่งงานย้ายถิ่นฐาน สร้างครอบครัว การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้น แต่นี่คือชีวิต คนเราทุกคนต้องเปลี่ยนแปลง และขอให้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีสำหรับคุณ เอาล่ะ เป็นกำลังใจให้ราศีมิถุนนะ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ